สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเมย์และ Young at Heart Show นะคะ วันนี้เนี่ยเมย์มีเมนูของหวานสำหรับคนที่ชอบทานอะไรหวานๆนะคะ แต่ว่าอยากดูแลสุขภาพไปด้วยค่ะ เมนูของหวานในวันนี้นะคะ เอาใจสายรักสุขภาพแล้วก็ใครที่ทานวีแกนเนี่ยต้องชอบมากแน่นอน แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นวันนี้เรามีเชฟผู้น่ารักมาแนะนำให้เราฟังนะคะ พร้อมทั้งสอนวิธีทำง่ายๆให้ด้วยค่ะ กับเชฟเป้จาก Vegan Cuisine Thailand ค่ะสวัสดีค่ะเชฟเป้คะวันนี้เห็นว่ามีเมนูเอาใจสายหวาน
สวัสดีค่ะ
ใครชอบทานของหวานเนี่ยแล้วอยากดูแลสุขภาพด้วยทานเมนูนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อ่าเห็นว่าเป็นเมนูที่หลายคนเนี่ยน่าจะชอบอยู่แล้วกับ Avocado Chocolate Mousse
ใช่ค่ะ
อ่ามาพร้อมกับตัวอะไรนะ oil free ของกราโน ล่าด้วย
Oil free กราโนล่าถูกต้อง
รู้วัตถุดิบกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูของหวานนี้กันเลยดีกว่าค่ะเชฟโอเคเริ่มจากอะไรเอ่ย
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวกราโนล่าก่อนค่ะคุณเมย์
ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวโอ๊ตบดละเอียดนะคะ อันนี้เวลาที่เราใส่ทั้งข้าวโอ๊ตบดละเอียดแล้วก็ตัวข้าวโอ๊ตด้วยเนี่ยเวลาที่อบออกมามันจะมีเอ่อ texture ที่เรียกว่ามันดีกว่าเวลาที่เราจะกินเป็นกราโนล่าเนอะแล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อมะพร้าวแล้วก็อัลมอนด์อันนี้จริงๆใส่ถั่วได้ตามชอบนะคะ
ค่ะ
เม็ดฟักทอง อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาผสมก่อน
คลุกก่อนใช่ไหมคะให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ใส่น้ำอุ่นไปพอผสมได้
โอเคค่ะก็คลุกให้เข้ากันนะคะ
อ่าตอนนี้ก็คือเป้ว่า texture ตอนนี้กำลังดีแล้วค่ะ มันจะมีก้อนใหญ่บ้างเล็กบ้าง
ค่ะ
เอาให้มันเป็นธรรมชาติไปเดี๋ยวขอใส่วานิลานิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มความหอม
อ่าเวลาอบไปแล้วจะได้มีกลิ่นวานิลาหอมๆนิดนึง
ใช่
นี่นะคะก็คลุกให้เข้ากัน
โอเค แล้วเราก็เทใส่ถาดเตรียมอบได้เลย
อบนี่เราใช้เวลาอบนานแค่ไหนอะคะเชฟ
ก็อันนี้จะอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็ไปคลุกคลุกคลุกแล้วก็อีกต่ออีกสักประมาณ
อืม
สิบ นาทีกว่าๆได้เลย
นี่นะคะก็เดี๋ยวเราไปอบตัวกราโนล่ากันก่อนเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็นำกราโนล่าเนี่ยไปอบและในระหว่างรอเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าค่ะเชฟเป้ทำอะไรต่อดีคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำมูสนะคะแต่ว่าเราจะต้องละลายช็อกโกแลตก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวเมย์จะช่วยละลายช็อกโกแลตเองนะคะ
ได้ค่ะ
หวังว่าจะสามารถทำได้ดี
เราจะละลายบนน้ำเดือดนะคุณเมย์
ค่ะ ก็คือวางไว้อย่างนี้
ลงไปได้เลยใช่
โอเค ตอนนี้ช็อกโกแลตละลายแล้วค่ะเชฟ
โอเคมาเลยค่ะขอบคุณนะคุณเมย์ อ่าทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวช็อกโกแลตมูสกัน
ค่ะ
โอเค
ซึ่งเราก็จะใช้อะโวคาโดนะคะ ก็มีประโยชน์อยู่แล้วหลายคนทราบกันดี
ใช่เป็น good fat
ค่ะ ไขมันดี
อันนี้อะโวคาโดเนี่ยจริงๆเอาไปทำน้ำสลัดก็ได้นะคะใส่แทนน้ำมันเหมือนกัน อันนี้เราก็จะใช้สัดส่วนก็คือหนึ่งลูกมันก็จะตกประมาณหนึ่งร้อยกรัม
แล้วเชฟมีวิธีเลือกอะโวคาโดแนะนำไหมคะ อย่างเมย์อย่างเงี้ยยังเลือกไม่ค่อยเป็นนะคะ
อืม
เลือกมาบางทียังไม่สุกเลย
จริงๆเป้จะเลือกที่ผิวอะค่ะก็คือผิวให้ให้เขาน้ำตาลนี่คือสีใกล้สุกเขียวนี่คือยังดิบแล้วก็ให้ให้จับบีบๆดูอย่าเอาแข็งมากเพราะบางทีอะมันแข็งมาอยู่แล้วแล้วมันอยู่ในตู้เย็นอะโอกาสที่มันืจะไม่สุกเลยมันก็มี
ค่ะ ค่ะ อ ม โอ้ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ลองเลือกดูดีๆ
ก็สีประมาณนี้สวยๆเนียน
ค่ะ ใช้ลูกหนึ่งใช่ไหมคะต่อการปั่น
ๆใช้ลูกหนึ่งเลยค่ะ
โอเค
โอเค
ต่อด้วย
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็น silken tofu นะคะหรือว่าเต้าหู้นิ่ม
ค่ะ
อันนี้จะเป็น soy yogurt อันนี้ถ้าใครแพ้ soy ก็เปลี่ยนโยเกิร์ตประเภทอื่นได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผง cacao เนาะ
ใส่หมดเลย
อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะลองใส่สักครึ่งหนึ่งก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้ถ้าใครไม่อยากใส่มะเอ่อน้ำตาลเนี่ยให้ใช้อินทผลัมได้
อ๋อ อินทผลัมได้ด้วย รสชาติก็
มันก็จะยิ่งเนียนขึ้น
อ่า โอเคค่ะ
แล้วก็ vanilla extract นิดนึง
อ่า
เดี๋ยวจะปั่นอันนี้ก่อนแล้วค่อยตบด้วยช็อกโกแลตที่เราละลายเมื่อกี้
ได้ค่ะ ปั่นนี่ต้องคือเนียนละเอียดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เนียนละเอียดเลยค่ะ
โอเค ก็ตอนนี้เนี่ยเราปั่นตัวมูสเนียนละ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ช็อกโกแลตใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ค่ะ
อ่าวิธีการใส่ก็คืออย่างที่เราจะต้องดูเนี่ยมีอุณหภูมิถูกไหมคะ
มา ใช่ค่ะก็อันนี้มันก็จะคือถ้าอันนี้มันไม่ได้เย็นมากแล้วเอาเอาออกอุณหภูมิห้องสักพักแล้วอ่ะก็คือไม่ไม่ไม่ได้ต้อง
อ่า ค่ะ
worry อะไรมากแต่ว่าถ้าเพิ่งออกมาจากตู้เย็นอะไรเงี้ยแล้วอันนี้ร้อนเจอเย็นอ่ะช็อกโกแลตมันจะ
มันจะไม่
จับเป็นก้อนแล้วมันก็จะไม่เนียนเข้าไป
อ่าโอเค นอกจากตัวมูสที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กราโนล่าของเราก็อบมาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม น่าทานมาก ดูแบบกรุบกรอบ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี่เราจะทำอะไรต่อคะเชฟ
อ่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวมูสเนี่ยมาใส่จานนะคะ
อ่า โอเคค่ะ
ใช่ จริงๆมูสเนี่ยค่ะถ้าสมมติเราอยากให้เขาอ่ามี texture ที่แน่นขึ้นนิดนึงอ่ะให้เอาไปเข้าตู้เย็นก่อนหรือว่าถ้าใครอยากทานอย่างนี้ก็ได้เลยเหมือนกัน
ต่อด้วยขั้นตอนต่อมาค่ะ
ก็เดี๋ยวเราแต่งด้วยกราโนล่าที่เราทำไว้แล้วเลยนะคะ
ต้องใส่เยอะมากน้อยแค่ไหนอะคะ
แล้วแต่ความชอบเลยค่ะอันนี้คือแบบเป็น
ใส่ทั้งหมด
ความชอบส่วนตัว
<laughs> ความชอบของเบสใส่ทั้งหมด
หาทั้งหมดเลย
<laughs> ถ้วยไม่ได้พอ
มา โอเคแล้วแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ
อื
นิดนึง
ม
แล้วก็เอ่อโรยช็อกโกแลตนิดนึงนะคะที่เราละลายไว้
ว้าว
อันนี้เป็น edible leaf นะคะทานได้
ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าทานมากนะคะ นี่ขนาดเรายังไม่ได้เอาไปแช่ใช่ไหมคะเชฟ ยังดูแบบน่าทานขนาดนี้ แต่ถ้าใครอยากได้ความหนึบ แนะนำว่าแช่สักครึ่งชั่วโมงโอ้โอเคค่ะ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่คุณผู้ชมที่ชอบทานของหวาน สามารถเอาไปทำทานได้ที่บ้าน
ใช่
อ่า แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าใครที่เป็นสาย plant-based วีแกนก็ทานได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เชื่อว่าหลายคนจะต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเชฟเป้มากเลยนะคะ
ค่ะคุณเมย์
ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วยังไงไปพบกับพี่บัญชากันต่อได้เลยค่ะ